สาวผมซึ่งเป็นแม่ของเด็กเนี่ย ก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผมก็บอกว่าขอตามไปดูด้วยได้ไหม นะก็ตามไป หาความรู้ครับคือ แปลกใจนะฮะว่าเราอายุตั้งแค่นั้นนะทำไมยังไม่ไม่ยักรู้ว่ามีโรงเรียนอย่างนี้อยู่ในโลก ก็ไป ท่านเจ้าของโรงเรียนก็ บอกให้ไปคุยกับครูที่เขาจะเป็นผู้สอนเด็กรุ่นแรกของเด็กประถมรุ่นแรกปีนั้นเนี่ย ก็ไปคุยกับคุณครูนะนี่ผมจะพยายามพูดให้สั้นนะฮะเพราะเดี๋ยวจะถึงเที่ยงครึ่งละ ก็ไปคุยกับครูครูเขาก็อธิบายได้ชัดเจนนะฮะเพราะเขาได้ไป ศึกษาเตรียมตัวมา พอเขาอธิบายถึงแนวทางของระบบวอลดอร์ฟว่าทำไมเขาจะสอนอะไรแล้วก็ทำไมจึงจะสอนอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ตาโตนะฮะที่ตาโตหรือหูโตก็ไม่รู้ บอกเออเกิดมาไม่เคยได้ยินนะ เวลาเราถามครูว่าเขาจะสอนอะไรเนี่ยเขาก็บอกได้เป็นฉากๆแล้วถามว่าแล้วทำไมเขาถึงจะสอนอย่างนั้นเนี่ยเขาก็บอกได้นะ ก็หลักสูตรเขากำหนดไว้ นะผู้อำนวยการท่านสั่งไว้อะ มันก็ต้องสอนอย่างนั้นอะ ไอ้คำถามไอ้คำตอบอย่างนี้นี่ผมผมยังไม่ยอมรับนะฮะผมอยากฟังเหตุผลที่มันชัดเจนกว่า ก็มาเจอเหตุผล ของโรงเรียนเนี่ยฮะ พอเขาอธิบายเหตุผลปรัชญาเบื้องต้นของวอลดอร์ฟนะฮะปรัชญาลึกๆนี่อย่าไปสนใจครับเข้าใจยากยาก ผมทนบัดนี้นี่เก้าปีล่วงมานะฮะ ก็ยังไม่เข้าใจหมดนะฮะ แล้วก็ดีใจว่าเออ เกิดมาไม่เสียชาติเกิดนะฮะคือยังมีชีวิตอยู่พอทันเห็นการเจริญเติบโตของหลาน ตอนนี้ผมเข้าใจนะไอ้ที่เขาบอกกันว่าพัฒนาการของเด็กตามธรรมชาติของเด็กนี่เป็นไง ซึ่งในตอนที่ผมมีลูกนี่ผมไม่มีเวลาได้รู้เลย เพราะว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยตามธรรมชาติและที่ฝืนธรรมชาตินี่มันควรจะเป็นอย่างไร เพราะเราก็มีหน้าที่เลี้ยงครอบครัว แต่ตอนนี้มีโอกาสได้เห็น ก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของเขาแล้วก็พยายามติดตามว่าโรงเรียนเขาสอนอย่างไร แล้วผลมันจะออกมาใน ในพฤติกรรมของเด็กอย่างไรอะไรอย่างนี้ ก็พอเห็นว่ามันมี มีความก้าวหน้าอย่างที่เราอยากเห็น มีความสามารถอย่างที่ควรจะ เด็กควรจะทำได้
ฉายแสงแห่งความรัก ไม่เคยพักส่องสว่างกระจ่างใส มอบชีวิตดวงจิตกำลังใจ สร้างฉันให้มีพลังทั่วทั้งกาย อ๋อมีพื้นหญ้าเอามีฟางด้วย แล้วมีอะไรอีก
คุณครูครับ มีรัง
แล้วพวกเราจะเห็นเห็นสัตว์เหล่านี้ได้ที่ไหน
รังรังไข่ด้วย
ที่บ้านมีไหมเอ่อ
มีครับ
บ้านใครมี
บ้านผมมีครับ บ้านผมมี บ้านผมมีปลาครับ
ที่บ้านที่บ้านเธอมีเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ครับเอ่อครูครับมองทางนี้หนะครับครูครับครูครับทางนี้ครับ
เออ
มี
คนทำมือเด็กก็มัวไปดูภาษามือครูก็ไม่เห็นที่เด็กที่ครูวาด เพราะฉะนั้นเราก็ปรับมามาก็คือวาดรูปให้เสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็ให้เด็กดูรูปแล้วถึงค่อยเล่าเรื่อง ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนหูหนวกนะ พูดได้พูด
เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะคะ ชัยวุฒิ
มอ มอ นักเรียนสะกดตัวมอม้าเป็นภาษามือเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
สมัยที่ดิฉันเรียนนะคะ ได้แก่ลอกบนกระดานลงในสมุด ลอกแล้วก็ลอก แต่ปัจจุบันนะคะ ในห้องเรียนอนุบาลสองและสามแนววอลดอร์ฟของเรานะคะ กิจกรรมที่ดิฉันได้ไปเห็น โห ถึงกับทำให้ดิฉันรู้สึกว่า อึ้งเลยอะค่ะ เด็กๆนะคะ ทราบไหมคะ เด็กๆเนี่ย เด็กอนุบาลนะคะ ตำส้มตำอะค่ะ ไอ้ไม้ของเขาที่เขาหยิบมาเนี่ย เขาจินตนาการได้สารพัดอย่างเลยนะคะ ไอ้สากที่ตำครกเขาทำ อ่า มาทำเป็นไม้ร้องเพลง หงายอีกด้านนึงมาเป็นไม้ร้องเพลง อีกด้านนึงไปตำส้มตำ แล้วมาทำไดร์เป่าผมด้วย เห็นไหมคะ แค่ไม้ท่อนเดียวเนี่ย เขาจินตนาการได้หลากหลายมากเลย ดิฉันเองไม่เคยนะคะ สมัยเด็กๆไม่เคยได้นำพวกนี้มาจินตนาการเลยนะคะ และอีกเรื่องนึงคือเรื่องของนิทานภาษามือนะคะ เด็กๆเหล่านี้เขาได้ฟังนิทาน แล้วซึ่งเป็นภาษามือของคนหูหนวกเลยดิฉันไม่เคยมีโอกาสได้ฟังนิทานนะคะ เด็กๆชอบมากนะคะ เรื่องที่เขาประทับใจมากคือเรื่องหัวผักกาดยักษ์นะคะ เห็นเด็กๆเล่าแล้วดิฉันอายเลยค่ะ ทั้งที่เป็นครูสอนภาษามือนะคะ แต่ทำได้ไม่เท่าเด็กนะคะ เด็กโอ้โหใช้ภาษามือได้สวยงามมากนะคะ แล้วก็ได้ประดิษฐ์ประดอยหลายๆอย่างได้ทำงานฝีมือทุกเรื่องเลยนะคะ และสิ่งที่วอลดอร์ฟให้กับเด็กๆนะคะ ความดีความจริงความงามนะคะ ซึ่งทำให้เด็กๆเหล่านี้มีโอกาสได้เติบโต คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีจริงๆค่ะ ใช่ไหม แต่ชั้นอื่นๆนะคะ ดิฉันไม่ค่อยได้ไปดูเท่าไหร่ แต่สำหรับอนุบาลเนี่ยภูมิใจ ภูมิใจแทนคุณครูจริงๆค่ะ
ส่วนภาคบ่ายเนี่ยเราจะได้เห็นว่าการศึกษาวอลดอร์ฟไม่ได้ทำงานเฉพาะในโรงเรียนปกติเท่านั้น แต่ว่ายังครอบคลุมไปถึงเด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือเด็กที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การศึกษาที่ทำงานกับเด็กที่ มีข้อจำกัดในเรื่องของปัญญาหรือความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยทางมนุษยปรัชญาเนี่ยจะใช้คำว่าการศึกษาบำบัดหรือว่า creative education นะคะ ซึ่งพิเศษการศึกษาบำบัดเนี่ยจะทำยังไงก็คือทำให้ ความที่ไม่สมดุลของกายกับตัวตนของเราที่มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้เนี่ยให้สามารถ ทำงาน เรียนรู้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุข สิ่งที่จะพูดในในช่วงบ่ายวันนี้เวลาสั้นๆเนี่ยสิ่งอันที่หนึ่งก็คือจะให้ภาพ นิดนึงว่าการศึกษาบำบัดที่เราพูดถึงเนี่ยคืออะไร แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการเติบโตของการศึกษาบำบัดในประเทศไทยเนี่ยค่ะว่าการศึกษาวอลดอร์ฟโลก เก้าสิบ ปี การศึกษาวอลดอร์ฟในประเทศไทย สิบสี่ ปี การการศึกษาบำบัดเราก็เป็นหน่ออ่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะนะคะ ก็ประมาณ แปดเก้า ปีเท่านั้น ที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกับพวกเราทุกคน ข้อที่จำกัดของเขาคือ ตัวตนของเขาข้างในไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับกาย ร่างกายเขาได้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวหรือพูดคิดทำ ในสิ่งที่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาต้องการจะสื่อสารออกมาได้ พูดถึงว่า แคปฮิลเกิดขึ้นที่เพื่อต้องการช่วยเหลือผู้คนที่มีความต้องการพิเศษ แล้วการศึกษาที่จะช่วยเหลือผู้คนที่มีความต้องการพิเศษก็คือต้องเป็นมนุษย์กับมนุษย์ ในการที่จะทำให้ปลุกใจต่อใจที่ทำให้เขากลับมา มีชีวิตหรือกลับมาทำงานแบ่งปันในสังคมนี้ได้นะคะ แต่โรงเรียนพอรักกับวังสว่างจิตที่เริ่มการศึกษาพิเศษเป็นลักษณะของห้องเรียนพิเศษหรือ resource room คือดึงเด็ก ดึงเด็กในห้องเรียนปกติเนี่ยมาห้องเรียนพิเศษเนี่ยในบางเวลาเท่านั้น พอห้องเรียนทอรักห้องเรียนวันสว่างจิตเกิดขึ้น ถัดมาเนี่ยก็มีห้องเรียนต้นรักขึ้นใน พื้นที่โรงเรียนวันวันสว่างจิตด้วยเช่นกัน ตรงนี้ก็ทำในระดับมัธยม เป็นวอลดอร์ฟ แบบ ไม่ใช่เรียนร่วมแล้วค่ะ เป็นโรงเป็นห้องเรียนเฉพาะเลยสำหรับเด็กพิเศษ จากนั้นก็มีบ้านเรียนครูอ้วนที่ทำงาน กับ น้องที่มีความต้องการพิเศษ หนึ่งคน แล้วก็อนาคตอาจจะขยายเพิ่มใช่ไหมคะ แล้วก็มีกลุ่มฮักกลุ่มผู้ปกครองที่ เป็นผู้ปกครองของเด็กวัยรุ่นแล้วเนี่ยค่ะทำทำงานโดย อาศัยเรื่องของการทอผ้าเรื่องของกิจกรรมศิลปะ แล้วก็ศึกษาทางด้านของการศึกษาบำบัดเข้ามาด้วยนะคะ
คะ ท่านมั่นใจแนวนี้แค่ไหน อันนี้อยู่ที่อนาคตของการศึกษาวอลดอร์ฟนะคะเวทีนี้ ว่าท่านมั่นใจไหม ถ้าผู้ปกครองมั่นใจพวกเรา คนทำโรงเรียนก็ทำต่อได้เนาะถ้าผู้ปกครองบอกว่าอ๋อเรายังลุ่มๆดอนๆอยู่เลย อนาคตเจอไหมเนี่ยเอาละค่ะทีละท่านเลยนะคะจากวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรค่ะคุณพ่อชื่อคุณพ่อชเนตนะคะค่ะจากชื่อคุณแม่ละพัสดา ค่ะระพัฒระดาค่ะ คุณพ่อนะคะโรงเรียนอนุบาลบ้านรักนะคะชื่อคุณพ่อ อัครเรศใช่ไหมคะคุณพ่อน้องเปรมค่ะ ปัญโยไทย คุณพ่อจากคุณแม่จากปัญโยไทยนะคะชื่อคุณแม่กิ่งการค่ะคุณแม่กิ่งการนะคะ และก็จากไตรทักษะทั้งสองท่านเลยนะคะก็ชื่อคุณสยามนะคะแล้วก็คุณรติรมค่ะ จะให้คุณอุ้ย ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าใครอยากพูดก่อนคว้าไมโครโฟนก่อนอย่างนี้ดีไหมคะ <laughs> เอาละค่ะคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ คุณพ่ออยากคุณพ่อคุณแม่อยากจะมีอะไรเล่าให้พวกเราฟังได้คะว่า เมื่อหลายปีมาแล้วเรารู้จักการศึกษาวอลดอร์ฟแล้วเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับการศึกษาแนวนี้จนอยากฝากลูกฝากหลานเนี่ยค่ะเชิญเลยนะคะว่าท่านไหนอยากจะเล่าก่อน
ก็ สำหรับผมเป็นคุณพ่อของลูกสาวอายุสี่ขวบ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านรัก อนุบาลสองนะครับ ก็ผมได้รู้จักโรงเรียนอนุบาลบ้านรัก เพราะว่าโรงเรียนอยู่ใกล้ที่ทำงานครับ ทีนี้ ก็ วันแรกที่ คุณแม่ของน้องเปรมกับผมไปเยี่ยมโรงโรงเรียนอนุบาลบ้านรัก ก็ยังไม่ทราบหรอกว่า เอ่อเป็นโรงเรียนอนุบาลแนววอลดอร์ฟ คุณ คุณครูอุ้ยก็ ท่านกำลังยุ่งอยู่กำลังส่งอีเมลอยู่ก็หยุดทุกอย่างแล้วก็มา อธิบายแนะนำว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียน สไตล์วอลดอร์ฟ แล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับ พัฒนาการของเด็ก ตามแนวมนุษยปรัชญา แล้วก็ สนใจขึ้นมาเลยว่าทำไมครูอุ้ยพูดอย่างนี้ ครูอุ้ยก็อธิบายต่อว่า ครูอุ้ยก็เอาภาพของ นิทานที่เป็นภาพของเจ้าหญิงเจ้าชายหมาป่าที่ไม่มีหน้าไม่มีตาให้ดูว่านี่คือสื่อการสอนของเด็กวอลดอร์ฟ เพื่อให้เด็กมี การสร้างจินตนาการในใจของตัวเองขึ้นมา หลังจากนั้นก็ได้ความรู้เกี่ยวกับวอลดอร์ฟเพิ่มเติมหลายๆอย่าง ก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่ง พอ ลูกสาวเข้า มาที่โรงเรียนแล้ว ก็พบว่าโรงเรียนต้องการ ความร่วมมือจากผู้ปกครองค่อนข้างมากถึงจะประสบความสำเร็จในการ
จากไตรทักษะนะฮะคือตอนนี้ลูกก็ คนโตเนี่ยอยู่มัธยมหนึ่งละ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย ด้วยด้วยด้วยที่ภรรยาผมเนี่ยต้องขอบคุณมากเขาเป็นคนดูแลลูกแล้วก็พยายามที่จะหาสถานศึกษาที่เหมาะสม ให้ลูกเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเราจะหาโรงเรียนแบบไหนให้กับลูกตอนนั้นเป็นวัยอนุบาลเนี่ยเราก็มองกันว่าเออเราอยากให้ลูกมีความสุขนะ แต่ด้วยด้วยด้วยสภาวะเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ไปหาโรงเรียนว่าเออถ้าลูกจะมีความสุขเนี่ยหนึ่งนะต้องไม่ตื่นเช้า เพื่อที่จะมาทานอาหารบนรถ แล้วก็รีบไปโรงเรียนให้ทัน เพราะตอนนั้นเนี่ยการจราจรมันติดขัดมากถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคงจะลำบากเรามากแล้วลูกคง ไม่มีความสุข เราก็ได้โรงเรียนแถวบ้าน เออเราเข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนเนี่ยโอ้โห ดีมากเลยฮะ มีคอมพิวเตอร์ให้เด็กเรียนตั้งแต่อนุบาล ครูบอกว่าใช้ระบบการสอน Child Center เฮ้ยผมก็เริ่มมองเฮ้ยมันเออใช่ แล้วก็เขาก็ไปหา หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สถานศึกษา แล้วก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้มาพบกับแสนสนุกไตรทักษะ เราก็ แฟนผมก็เข้าไปคุยกับที่โรงเรียน ตอนนั้นยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง แนวการศึกษาวอลดอร์ฟเลย ก็ได้ได้งูงูกับปลาปลาล่ะ แต่พอเราเราย้ายโรงเรียนด้วยด้วยความที่เชื่อว่าที่นี่แหละน่าจะทำให้ลูกเรามีความสุขได้เป็นจุดตั้งต้นกัน พอเราย้ายเข้าไปปุ๊บเนี่ย จากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆ ลูกผมตื่นเช้าเพื่อ อยากที่จะไปโรงเรียน สามารถที่จะดูแลตัวเอง ตื่นเช้าขึ้นมา ล้างหน้าแปรงฟันรอทานอาหาร ใส่ชุดใส่ชุดนักเรียนพร้อมพร้อมที่จะขึ้นรถไปโรงเรียนทันที อย่างอย่างความกระตือรือร้นอ่ะตอนนั้น เราบอกเฮ้ยโรงเรียนนี้มันมันเอาอะไรมาหลอกลูกเรา เรามันกลายเป็นแรง หลายๆอย่างทำให้เกิดความศรัทธาต่อแนวการศึกษานี้ นะแล้วก็ เรียนมาจนสิบกว่าปีจนอยู่ที่เนี่ยจนมหนึ่งละ แค่นี้ก่อนเริ่มต้น
ก็ อันลำดับแรกเลยเนี่ยก็อยากจะโยนคำถามกลับไปนะคะ เอ่อคุณพ่อคุณแม่คิดว่าลูกคืออะไรของคุณพ่อคุณแม่คะ คิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คือแก้วตาดวงใจใช่ไหมคะการที่เราจะเอา แล้วพ่อแม่เนี่ยก็มีหน้าที่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูโอบอุ้มลูกจนลูกเติบโต จนเราวางมือได้ ถูกไหมคะ <laughs> เเคยคุยกับคนในแวดวงการศึกษานะคะเขาบอกว่า โรงเรียนเนี่ย ตั้งเป้าว่าเด็กต้อง เก่งดีแล้วก็มีสุข ก็ มีคนพูดว่าปัญโญทะเอ่อขอโทษค่ะ แนววอลดอร์ฟเนี่ย เน้นให้เด็กมีสุข นะคะ ทีนี้คำถามที่ว่าทำไมถึงเอาลูกมาเรียนในแนววอลดอร์ฟ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยตอบได้เลยว่าไม่รู้จักค่ะ <laughs> อ่านหนังสือถึงได้ ได้รู้ว่ามีแนวการศึกษานี้ขึ้น นะคะ แล้วก็ ก็เลยสมัยนั้นเนี่ยก็เหมือนกับคุณพ่อนะคะที่บอกว่า มีปัญหาเรื่องการจราจรเราก็คิดว่า เด็กเนี่ยลูกเราคิดว่า ไม่ต้องไปเข้าโรงเรียนดังๆหรอกเพราะว่าต้องไปสอบเข้า แล้วก็ไกลบ้านด้วยเราคิดว่า ลูกเราเนี่ยไม่ต้องเร่งเรียนเราเน้นพัฒนาการ แล้วก็หาที่ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน แล้วก็ เมื่อลูกอยู่อนุบาลเราก็หาโรงเรียนที่เป็นแนวนี้ลูกอยู่อนุบาลเนี่ยไปอยู่อนุบาลรักลูกแล้วเขาก็จะมีการ จะมีโรงเรียนรุ่งอรุณ ก็ มีคุณหมอท่านหนึ่งกลับมาจากอเมริกามาพูดให้ฟัง ว่าเออ คือเรียนจบหมอแล้วก็ไปเรียนการศึกษามาเพราะว่าคิดว่าการศึกษานี้เป็นคำตอบ ที่จะดูแล มากกว่าการรักษาทางร่างกาย คือเข้าไปสอนตั้งแต่เริ่มต้น ปลูกฝังเด็กตั้งแต่เริ่มต้นอันนั้นคือครั้งแรกที่รู้จัก วอลดอร์ฟ แต่ว่าก็ก็อ่านหนังสือมาเรื่อยๆนะคะ ดิฉันจะ รบกวนเวลาคนอื่นมากไปหรือเปล่าคะพูดต่อนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรกำลังสนุกเลยค่ะ
ก็สนุกค่ะ
เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญโญทัยจริงๆใช่ไหมคะที่เราได้ยินได้ฟังนะคะการที่มีคุณหมอ
ครั้งแรกเนี่ยพอลูกจบอนุบาลเราก็ไปดูดูหลายๆที่เรารู้จักปัญโญทัยด้วยตอนนั้นคุณหมอเริ่มเริ่มมีปัญโญทัยที่หมู่บ้านปัญญาเราไปดูแต่เราก็เออมีแค่เจ็ดคนเองเราไม่แน่ใจ <laughs> เราไม่กล้า
คุณแม่นี่เป็นตำนานของปัญโญทัยจริงๆนะคะ
<laughs> คือไปแล้วล่ะค่ะไปสมัครแล้วด้วยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคือตอนนั้นมีมีมีลูกคนคนเล็กนะคะเพิ่งเพิ่งออกมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่สะดวกในการเดินทางแล้วเราก็ยังคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเรียนแบบไหนก็ได้แล้วก็เอาใกล้บ้านดีกว่ายังยังคิดจุดนี้อยู่เพราะสมัยนั้นนี่ก็อืมเราก็คือเราเริ่มมาจากตรงนี้ว่าอืมเอาลูกเรียนใกล้บ้านก็เสร็จแล้วก็เลยอ่ะหาโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านเราก็ไม่ได้คิดว่าลูกจะต้องไปเรียนโรงเรียนที่เข้มข้นมากเราก็หาแบบระดับกลางๆใกล้บ้านข้ามถนนไปก็ถึงก็ไปอยู่ได้สองปีก็ปรากฏว่าลูกทำการบ้านถึงสี่ทุ่มแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นๆคุยกับคนอื่นๆเขาบอกว่าต้องติวให้ลูกด้วยนะเราก็ต้องติวด้วยเหรอเอ๊ะแล้วทำยังไงล่ะเราก็เอาติวก็ติวเราก็ติวลูกอ่ะคือได้อ่านบทความบทหนึ่งของครูน้องที่ปัญโญทัยอะค่ะบอกว่าลูกไปโรงเรียนมีความสุขนอนหลับฝันก็หัวเราะมีความสุขมากแต่ว่าคือเอ่อลูกชายกับลูกคุณน้องเนี่ยก็เคยเรียนมาด้วยกันก็เลยโทรไปถามว่าคุณน้องเป็นยังไงอะคะที่เนี่ยคุณน้องบอกว่าอืมคุณน้องก็ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าตอนนี้คุณน้องมาช่วยหมอพรสอนสอนภาษาจีนก็เลยไปดูกันก็ไปดูก็อ่ะลอง
ด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนั้นเขาอยู่อนุบาลสามแล้ว แล้วก็ปฏิเสธโรงเรียน ไม่ยอมไปโรงเรียนร้องไห้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะต้องทำการบ้านเยอะมาก แล้วต้องสอบข้อสอบที่ยากเกินตัวของเขานะคะ แล้วก็จุดหนึ่งที่ทำให้ตัวแม่ป๊อเองคิดว่าสงสัยจะต้องหาทาง หาแนวทางการศึกษา ซึ่งไม่ใช่ระบบการศึกษาที่คุณอุ้ยว่าเป็นศึกษาหลัก ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นการศึกษารองหรือเลือกนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งคุณยายมาบอกว่า ป๊อโอบเข้ามาร้องไห้กับยาย บอกว่าทำไมเหรอแม่ เขาบอกว่าครูว่าเขางี่เง่า ครูที่สอนเด็กอนุบาลสามนะคะ ว่าเด็กงี่เง่า เพราะว่าเด็กทำการบ้านไม่ได้นะคะ เราก็เลยบอกว่างั้นเราต้องหาทางใหม่แล้ว จริงๆโรงเรียนไตรทักษะนี่อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนเดิมของลูก แต่ไม่ได้สนใจเลย เพราะว่าไตรทักษะตอนนั้นเนี่ยเป็นอาคารแรกนี่เป็นอาคารสี่ชั้น เพราะเป็นคนชอบตึกเตี้ยๆ เป็นคนชอบบ้านชั้นเดียวไม่เกินสองชั้น ก็เลยบอกว่าไม่ไป ก็ตะเวนหาโรงเรียนไปทั่วนะคะ จนสุดท้ายเพื่อนบอกพี่ป๊อปลองไปดูสิข้ามฟากไปนิดเดียวเอง เราก็ไป ไปเสร็จก็ได้เจอกับตอนนั้นน่าจะเป็น ณเสม ณเดชน์ แล้วก็คุณครูบวบซึ่งเป็นครูประจำชั้นของเขานะคะ ได้คุยกับคุณป้าอุษานิดหน่อยไม่มากนะคะ ได้มีโอกาสที่เข้าไป observe ห้องตอนนั้นก็ห้องปสอง ซึ่งขอบคุณคุณครูมากนะคะ คุณครูประจำชั้นตอนนั้นคือณเดชน์เนี่ยได้อนุญาตให้เข้าไป observe แล้วเราก็ไปดูเราบอกว่า เออ นี่แหละ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ลูกเราคงเรียนได้ ตอนนั้นเขาสอนวิชาเลขนะคะ วิชาหาร ตอนนั้นก็เลยลงมาแล้วก็มาขอคุณครูนะคะ คุณป้าว่าขอเอาโอบมาลองเรียนได้ไหม ซึ่งก็ต้องขอบคุณโรงเรียนไตรทักษะอีกครั้งหนึ่งที่ใจกว้างที่ให้ยอมเอาเข้ามาลองเรียนนะคะ ครูแมวตอนนั้นเป็นคุณครูประจำชั้นห้องฟ้าใสอนุบาลหนึ่ง ครูแมวก็บอกว่าอ่ะได้ค่ะ เพราะว่าคงพอไหว ก็เอาเข้าไป ครบหนึ่งสัปดาห์โอบถามว่า แม่โอบมาเรียนที่นี่ได้ไหม เราก็เดินไปถามคุณครูเลยค่ะ ถามโรงเรียนว่ารับโอบเลยได้ไหมคะ กลางเทอมเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณครูแมวอีกที่ครูแมวพยักเหมือนไม่ได้ยิน วันนั้นน่ะไม่ได้ยินว่าโรงเรียนนี้คือวอลดอร์ฟ เรารู้แต่ว่าการศึกษาแบบนี้แหละ สถานที่อย่างนี้แหละ ลูกน่าจะเติบโตขึ้นมาได้นะ เน้นให้เราเนี่ยเห็นความสำคัญของความเป็นชุมชนนะคะ เราก่อร่างสร้างชุมชนกันมาด้วยหัวใจกันจริงๆ และอยู่กับมันด้วยหัวใจนะคะ
พอลูกเติบโตถึงประถมหกอะค่ะ มันก็เกิดเรื่องขึ้นเรื่อยๆ จากลูกถูกทำร้าย
ลูกผู้หญิงผู้ชายนะคะผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงค่ะ ค่ะ ถูกทำร้ายจากเพื่อนผู้ชายหลายๆครั้ง ถูกชกเบ้าตามั่ง เอาหนังสติ๊กยิงตามั่ง แล้วมิหนำซ้ำมันหนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือถูกทำร้ายโดยครู โดยการที่เขาไม่สื่อสารกับครู ไม่เป็นที่พอใจ ก็ถูกคุณครูทุบไปที่กลางหลังเป็นฝ่ามือสีม่วงเลย แล้วเราก็ทุกข์มากเลยไม่รู้จะทำไง แต่เขาก็ยังอดทนน่ะ เรียน เรียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เออ เกิด เกิดภาวะที่เขาทนไม่ได้อะ เพราะเขาไม่สามารถมาบอกเราได้ มาฟ้องเราได้ว่าเขาไปโดนอะไรมา หรือถูกทำร้ายอะไรมา จนกระทั่งพอถึงวันที่สอบ สอบชั้นประถมปีที่หก จะเลื่อนชั้นนะคะ มันกด กดดันเขาหลายๆอย่างจากคุณพ่อด้วยว่า ต้องเรียนคณิตศาสตร์นะ ต้อง ต้องเรียนให้ข้ามชั้นให้ได้ แบบกดดันด้วยคำพูดต่างๆ ซึ่งเราก็เข้าใจว่าเขาทำไม่ได้ ปรากฏเขาก็เกิดแบบ เหมือนมีอาการเหมือนจะเสียสติเลยค่ะ ไม่พูดไม่จาแล้วก็ทำพฤติกรรมแปลกๆจากการแล้วก็ไม่เคยขาดเรียนก็ก็ไม่ยอมไปสอบ จนกระทั่งเราก็ มาเจอหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ว่าเออมีโรงเรียนต้นมูลนิธิโรงเรียนต้นรักเพื่อเด็กพิเศษมีครอบมีเรียนรู้การใช้เงินอะไรเงี้ยซึ่งเราหามานานแต่เราก็ไม่ไม่ทราบจะไปหาที่ไหน ก็เลยมาลองลองเรียน จากลูกที่ ที่เศร้ามากแล้วก็ไม่พูดไม่จาไม่อะไร เขาก็เริ่มดีขึ้นค่ะจากสื่อสารไม่ได้ เขาก็สามารถสื่อสารได้ จนกระทั่งพอเรียนไปสักระยะหนึ่ง คุณ คุณคุณลุงก็ถามเขาว่าเออวันนี้เป็นอะไรทำไม ทำไมหัวหัวเราะ อารมณ์ดีจังเขาบอกว่าอ๋อวันนี้กินยาไม่ได้เขย่าขวด เขาซึ่งเขาไม่เคยพูดคำเหล่านี้ไม่สามารถที่จะโต้ตอบอะไรกับเราได้เลยอ่ะเขาก็สามารถพูดออกมาได้เลยว่าโอ้นี่แหละ เราไม่ต้องการใบประกาศนียบัตรจากเขาแต่เราต้องการให้เขา คุยกับคนในโลกนี้ แล้วสื่อสารกับคนในโลกนี้ให้ได้ และให้เขามีความสุขเราก็พอใจแล้ว นี่ค่ะคือที่มาของการรู้จักวอลดอร์ฟ
ตอบจริงๆเลยนะไปเรียนที่นี่ได้อย่างไรเนี่ยก็ต้องบอกเลยผู้ดำเนินรายการนะป้าอุป้าอุ้ยแม่อุ้ยฮะเป็นคนแนะนำเอง มันเป็นการขายแบบต่อเนื่อง <laughs> พูดจริงฮะจริงๆแล้วคือไม่รู้จักครับวอลดอร์ฟก็ไม่รู้จักรู้จักทีหลังมากเลยเหมือนเหมือนหลายๆท่านนะฮะมันมาเป็นวิถีฮะโอกาสที่ดีของเรานี่คือเราได้ไปอยู่ใน โครงการจิตวัฒน์สอนนะของเสถียรธรรมสถาน ก็หลังจากลูกคลอดเสร็จแล้วก็ไปทำกิจกรรมทุกทุกทุกเดือนทุกวันอาทิตย์ที่สามอะไรเงี้ยฮะไป ชื่อก็มีเรียกโรงเรียนพ่อไปไปโรงเรียนพ่อแม่ฮะชื่อที่เรียกในโดยประจำประจำก็เช่นบ้านสายสัมพันธ์บ้านเรียนแห่งรักและสันติจริงๆก็ยังไม่ทราบฮะรู้คืออะไร
คือตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องคุณแม่ได้กี่เดือนนะคะที่ไปเข้าจิตประภัสสร
จิตวัฒน์สอนนี่
ของเสถียรธรรมสถาน
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนค่ะ
ฮะ
แล้วก็ขายต่อเนื่องมาเรื่อยจนกระทั่งต้องเข้าโรงเรียนนะคะ
ครับ ครับสามเดือนก็พาไปก็เจอแม่อุ้ยแล้วแม่อุ้ยก็บรรยายไปครับลูกก็คลานไปดูลูกไปแม่อุ้ยก็ building thinking อะไรนะก็ยังไม่เข้าหัวนะไม่รู้จะไม่รู้จักด้วยซ้ำมันคืออะไร จน ถึงวันที่จะจะจะเลือกโรงเรียนก็เหมือนกันก็หาหลายๆเพราะ ให้ลูกจะเก่งไงจะเรียนที่ไหนดีจะอะไรดีก็ยังหาโรงเรียนเหมือนปกตินะครับ จนทราบว่ามาทราบทีนึงแม่อุ้ยมีโรงเรียนละถาม ที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แม่อุ้ยก็ถามกลับไปอยู่ที่ไหน อยู่แถวๆนี้บอกว่าที่นี่เลยไม่ต้องอย่าเสียโอกาส ท่านบอกแบบนั้นมาก็ยังไม่ตัดสินใจนะครับทุกเดือนก็ยังไปวันอาทิตย์ที่สามก็ยังไปทำกิจกรรมที่ที่ที่เสถียรธรรมสถาน จะมีวันหนึ่ง พอไปถึงกิจกรรมเนี่ยบอกว่าให้ไปต่อที่บ้านเรียนแห่งรักและสันติ ก็ยังไม่รู้จักครับคืออะไรอ่ะพาไปแนะนำทางก็ก็ไป ไปเห็นครับว่าเป็นเป็นโรงเรียนไม้เก่าๆเหมือนโรงเรียนต่างจังหวัดนะครับภาพโรงเรียนบรรยากาศก็ แปลกไม่ไม่เหมือนทั่วไปในห้องเรียนไม่ไม่มีกระดานดำแปลกดีฮะก็เข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำคืออะไร จนถึง ระหว่างที่มีกิจกรรมการแสดงเด็กแล้วก็มีการมอบใบประกาศเด็กที่จบป สาม ภาพที่เห็นเด็กผู้ชายครับที่การทั่วๆไปที่ปัจจุบันนะครับที่เป็นฮีโร่เป็นกระโดดถีบพูดจาแบบ คลานด้วยคันเข่าอะครับด้วยภาพที่ผมคิดว่ามันงดงามและสวยงามมาก เลยคิดว่าอุ๊ย เด็กสมัยนี้จะมีภาพนี้อีกเหรอเด็กจากภาพนี้ที่เกิดขึ้นในภาพของเด็กผู้ชาย ก็เป็นจุดที่ตัดสินใจเลยครับว่าเอ้ยเราจะเอาลูก เรียนอย่างเงี้ย ที่ให้จะได้ภาพออกมาที่แบบ อ่อนน้อมและก็ข่มเหงคนอื่น นั่นเป็นจุดที่มาและตัดสินใจเลยครับว่า จะเอาเข้าที่วัดศรีพงษ์